ทางด้านของสปสชเขาก็ช่วยเลยนะให้ประชาชนอย่างเราเนี่ยเข้าถึงบริการกันได้ง่ายๆสะดวกสะดวกค่ะ
อืม
มีการเปิดตัวหมอพร้อม Super App ค่ะ เป็นการรวมฟังก์ชันสุขภาพครบวงจรในแอปเดียว สปสช ก็ให้บริการสิทธิ์บัตรทอง 30 บาทรักษาทุกทีนะ ไม่ว่าจะเป็นร้านยาคลินิกเอกชน ประชาชนก็ใช้บริการกันได้ง่ายๆ แค่บ้านค่ะ นายพัฒนาพร้อมพัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้เดินหน้าขับเคลื่อนนโยบายหม้อไม่ลาประชาชนไม่รอเชื่อมต่อทุกบริการผ่านเทคโนโลยีค่ะด้วยการปฏิรูประบบบริการสุขภาพดิจิทัลเขามีการเปิดตัวหม้อพร้อม Super App โชมไม่ค่ะรวมบริการสุขภาพครบวงจรในแอปเดียวเลยก็จะช่วยลดภาระบุคลากรทางการแพทย์รวมไปถึงเวลารอคอยของพี่น้องประชาชนกันนะพี่บาวิน
ครับ
ซึ่งเขาก็มีการพัฒนา AI ค่ะเสริมการดูแลสุขภาพอย่างปลอดภัย และการในขณะเดียวกันสปสชยกระดับสิทธิ์บัตรทอง 30 บาทรักษาทุกทีในร้านยาและก็คลินิกเอกชน7ประเภท อันนี้เขาเริ่มแล้วตั้งแต่ 12 มกราคม
ครับ
2569 ที่ผ่านมานี่เองค่ะก็เด็กได้ว่าเพิ่มความสะดวกแค่บ้านนี่แหละ เพราะฉะนั้นแล้วคุณผู้ชมกาไปตรวจสอบสิทธิ์นะและก็ใช้บริการผ่านบัตรประชาชนกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นแอปไทยดีก็ได้ใช่ไหมแล้วก็ Line OA ของสปสชก็ได้เหมือนกัน
ครับ อืมหมอปลอมนี่อยู่กับเรามาตั้งแต่โควิดเนี่ยนะครับผม
อืม <laughs> มั่นค่ะ
ตอนนี้ก็พัฒนากันต่อเนื่องให้เราสะดวกใช้บริการกันได้แบบไม่ต้องไปท่าโรงพยาบาลนานอันนี้ปัญหาสำคัญนะครับผม
อืม นั่นแหละ ค่ะ